ป่าตองคอมแบท ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ หก เมษายนนะครับ เราเดินทางมาถึงคู่ที่สองของรายการ ซึ่งเป็น muay thai นะครับ ในรูปแบบ muay thai อเล็กซิสกับซุปเปอร์ติ๊กครับ เมื่อเช้านี้ชั่งน้ำหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ปอนด์เท่ากันครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ต่อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ อายุ ยี่สิบเก้า ต่อ สามสิบสาม ครับ สองไฟต์ชนะรวดนะครับสำหรับอเล็กซิส ในขณะที่ทางฝั่งของซุปเปอร์ติ๊กนั้น ห้าสิบ ไฟต์ครับชนะ สามสิบห้า แพ้ สิบห้า นะครับ ยังไม่เสมอใคร นี่คือการเจอกันในรูปแบบ muay thai ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ หก เมษายนครับกับป่าตองคอมแบทฝีมือของโปรโมเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่และก็ทีมงานนะครับ เราเจอกันเป็นประจำทุกค่ำคืนวันอาทิตย์ครับ ที่สนามมวยป่าตองบนถนนสายน้ำเย็นอำเภอกระทู้เกาะภูเก็ต ภายใต้การบริหารงานของดรชัยอนันต์สุทธิกุลนะครับ ต้องถือว่าเป็น รายการใหม่ที่กำลังสร้างเรตติ้ง ให้กับสนามมวยป่าตองครับฝีมือการทำงานของโปรโมเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่ซึ่งประสบความสำเร็จมาแล้วนะครับ กับ ป่าตองไฟไนท์ทุกค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับ ดูลีลาการไหว้ครูของซุปเปอร์ติ๊กนะครับ เรื่องความเก๋ากระดูกประสบการณ์นั้นอยู่ที่ซุปเปอร์ติ๊กแล้วครับ แต่เรื่องความสดแล้ว นักมวยต่างชาตินั้นต้องบอกว่าอันตรายครับแม้ว่าเขากระดูกประสบการณ์จะน้อยนะครับ แต่เรื่องความแข็งแรงแข็งแกร่งและก็การเตรียมตัวฟิตซ้อมที่ ได้มาตรฐานนะครับ หลายๆครั้งนะครับที่นักมวยต่างชาติเอาชนะนักมวยไทยได้ มวยไทยจะก้าวสู่โกอินเตอร์ก็เพราะเป็นกีฬาที่คนอื่นเล่น และสามารถที่จะเอาชนะ ต้นตำรับได้นะครับ ดูอย่างฟุตบอลก็ ฟุตบอลนี่ต้องยอมรับเลยนะครับว่า อังกฤษนั้นเป็นต้นตำรับแต่อังกฤษนั้นเพิ่งจะคว้าแชมป์โลกได้เพียงครั้งเดียวนะครับ ทำให้กีฬาฟุตบอลนั้นตอนนี้ฮิตไปทั่วโลกนะครับ เราก็ภาวนาให้มวยไทยนั้นฮิตอย่างกีฬาฟุตบอลแล้วครับ ตอนนี้นี่หลายคนยอมรับว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไทยครับ ต่างชาตินั้นเดินทางมาร่ำเรียนมวยไทยที่ เมืองไทย มากเป็นประวัติการณ์แล้วครับ ปรีชาจันเกตกับกรรมการผู้ว่าบนเวที เจอกันในรูปแบบมวยไทยนะครับ ยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นครับ ขวากับซ้ายเลยครับขวาของอเล็กซิสซ้ายของซุปเปอร์ติ๊กอเล็กซิสขยับวางแข้งขวาพยายามจะเล่นงานฐานล่างก่อนครับอเล็กซิส ซุปเปอร์ติ๊กนั้นยังไม่รีบครับ เสน่ห์ของ muay thai อยู่ตรงนี้แหละครับ ศิลปะแม่ไม้ muay thai มีลูกแก้ลูกกันจังหวะกระแทกยับเจอทีบเลยครับอเล็กซิส มาจบจากฝรั่งเศสครับพักและซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรหนุ่มน้อยนะครับ ภาษีเสื้อเอกเมืองนนท์นะ โอ้โหครับทักทายมาหนักๆแรงๆเลยครับแข้งซ้ายของซุปเปอร์ติ๊ก จังหวะดึงแล้วคืนโอ้โหดูครับซุปเปอร์ติ๊กเกี่ยวแล้วคืนได้หมัด พยายามจะ ใช้จังหวะให้โอกาสเนื้อๆเน้นๆแหละครับซุปเปอร์ติ๊ก ออกอาวุธแต่ละดอกแต่ละทีของซุปเปอร์ติ๊กได้ดูครับอเล็กซิสพยายามจะขยับสร้างจังหวะวางจังหวะวางแข้งขวาของอเล็กซิสนี่ยัง ไม่ประสบความสำเร็จแล้วครับดูกับสายตาของซุปเปอร์ติ๊ก พยายามจะใช้จังหวะฝีมือความเก๋าแล้วครับซุปเปอร์ติ๊ก ผ่อนหนักเป็นเบาครับ แข้งขวาของอเล็กซิสนี่ยังคลำเป้าไม่เจอแล้วครับ สายตาของซุปเปอร์ติ๊กจังหวะของซุปเปอร์ติ๊กนั้นคุมเกมคุมจังหวะไว้ได้ครับดูครับจังหวะดึง อ่า แล้ว วางซ้ายเนื้อเนื้อครับ แต่อย่ายุบอย่าย่นอย่าหมดให้เห็นนะครับ อย่าอ่อนแรงให้เห็นนะครับ ซุปเปอร์ติ๊กก้าวเข้ามาครับ โอ้โหจังหวะฟันด้วยศอกซ้ายวงในขวางหน้าไว้ เฉียวไปนิดเดียวครับอเล็กซิสขยับ นี่ครับดูครับจังหวะวางแข้งขวานี่ซุปเปอร์ติ๊กแกเห็นแล้วครับ ดึงนิดเดียว อ่าแล้วมีหลอกมีจริงครับ พยายามจะเน้นที่แข้งซ้ายแล้วครับซุปเปอร์ติ๊กอเล็กซิสเบียดเข้ามาวางขวา ยังเก็บไว้ได้ครับ พยายามจะเร่งเกมแล้วทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองเอา เอาแล้วครับเจอศอกครับระยะประชิดแล้วเสียบด้วยเข่าซ้าย นี่ครับจังหวะวางแข้งขวานี่ยัง ต้องบอกว่ายังทำอะไรซุปเปอร์ติ๊กไม่ได้เลยครับอเล็กซิส ดึงนิดเดียวครับ หมดยกที่หนึ่ง ดูภาพช้าๆนะครับนี่ครับจังหวะวางซ้ายแหม ถ้าลึกอีกนิดนึงเป็นเรื่องเลยครับดึงปั๊บแล้วคืนด้วยซ้ายเลยครับ ซุปเปอร์ติ๊ก ขยับ แหมดูครับจังหวะดึงนี่ แล้วจังหวะปักด้วยศอกซ้ายครับพยายามจะกดแขนของอเล็กซิสไว้ครับ พาท่านผู้ชมกลับมาที่สนามมวยป่าตองกันอีกครั้งนะครับ ยกที่สองของมวยคู่ที่สองของรายการป่าตองคอมแบทครับประจำค่ำคืนวันอาทิตย์ที่หก เมษายน กระแทกหมัดเย็บซ้ายเลยครับอเล็กซิสพยายามจะใช้ซ้ายวัดระยะแล้วครับแล้ววางแข้งขวาแต่ซุปเปอร์ติ๊กนั้นยังเก็บไว้ได้ครับแหม มีการหลอกจะเตะและเปลี่ยนเป็นถีบครับมาแล้วครับแข้งขวาของอเล็กซิสโอ้โหดึง ดึงแล้วยังคืนไม่ถนัดแล้วครับ พยายามจะเลือกเอาเนื้อเนื้อเน้นๆแหละครับซุปเปอร์ติ๊ก วางซ้ายอเล็กซิสขยับ มายังทำอะไรซุปเปอร์ติ๊กไม่ได้ครับแข้งขวาของอเล็กซิส ซุปเปอร์ติ๊กโยกขยับ ขยับ มาแล้วครับแข้งซ้าย พยายามจะเลือกเลยครับซุปเปอร์ติ๊กอเล็กซิสขยับ โอ้โหกระแทกหมัดเย็บซ้ายทำได้ดีครับ ปักด้วยศอกซ้ายเลยครับ อือหือโอ้โหโดนจมูกหรือเปล่าครับ อ่า เอาละครับพยายามจะกระแทกหมัดเย็บซ้ายแล้วกวนแล้ววางแข้งขวา ซุปเปอร์ติ๊กเบียดแล้วครับเบียดมาปักด้วยศอกซ้ายแล้วพยายามจะกดแขนนะครับดูครับจังหวะกดแขนแล้วฟันด้วยศอกครับมาแล้วครับปักด้วยศอกสามเสริมด้วยหมัด อือมาเป็นชุดเลยครับ โอ้โห เอาละครับจังหวะค้ำแล้วอือ อ่า พอเจอศอกนี่อเล็กซิสนี่ถึงกับ เบือนหน้าหนีเลยครับมาอีกแล้วครับศอกซ้ายของ ซุปเปอร์ติ๊ก มาแล้วครับแล้วจังหวะวางแข้ง อเล็กซิสโอ้โหแตกเลยครับ โอ้โห นี่แหละครับอาวุธที่ ต่างชาติกลัวที่สุดครับ อือ
Patong
กรรมการให้แพทย์สนามดูครับ สองแผลแล้วครับ หางคิ้วหางคิ้วขวานะครับ โอ้เอาแล้วครับซุปเปอร์ติ๊กเร่งเลยครับ อ่าอเล็กซิสพยายามจะสวนด้วยหมัดคืนเหมือนกันครับ อือหือ พยายามจะปิดเกมให้เร็วที่สุดเลยครับขวา วัดระยะทำลายจังหวะแล้วอือหือพยายามจะเน้นที่ศอกซ้ายเลยครับ โอ้โหอเล็กซิสต้องหนีล่นครับอือหือ โอ้โห มีขู่มีจริงครับ ขยับวางซ้ายเบียดเข้ามาปักด้วยศอกซ้ายปักด้วยศอกซ้ายครับโอ้โหอเล็กซิส โอ้โหหนีหัวซุกหัวซุนเลยครับอ่า ระบบการป้องกันตัวโอ้โหเจอศอกซ้ายแล้วครับกรรมการต้องยุติแล้วให้แพทย์สนามดูอีกแล้วครับโอ้โหเลือดนั้นออกเยอะเหลือเกินครับ อือหือ โอ้โห โอ้โหแล้ว ยุติทันทีเลยครับว่าโอ้โห เกรงว่าจะบอบช้ำมากกว่านี้ครับ โอ้โห นี่แหละครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยลูกที่อันตรายที่สุดเลยครับต้องบอกว่าอันตรายทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นหมัดเท้าเข่าศอก แต่สิ่งที่ชาวต่างชาตินั้นฝึกฝนยังไม่ถึงก็คือศอกครับ โอ้โห เดี๋ยวเรามา ประกาศผลอย่างเป็นทางการอีกครั้งครับ มาดูภาพช้านะครับนี่ครับจังหวะเสียบซ้าย แล้วถอดออกมาแล้วฟันด้วยศอกซ้ายครับโอ้โห เนื้อเนื้อเน้นๆเลยครับดอกนี้ เปิดแผลบริเวณหางคิ้วทางด้านขวาแล้วครับแล้วจากนั้นนี่ย้ำเลยครับศอกซ้ายของซุปเปอร์ติ๊ก แล้วปิดเกมเลยครับ
Wow, ladies and gentlemen, what a fight. We were off to a slow beginning, but in round two, we saw some devastating blows, which just goes to show how unpredictable martial arts can be. So, with only ten seconds remaining into round two, we have our winner by medical stoppage. And the winner is Blue Corner! Super Tig, Supergirl, Jaroensak, Muay Thai.